สวัสดีค่ะ พามาเกาะมายอร์กาที่ประเทศสเปนค่ะ หลังจากเช็คอินที่โรงแรมเสร็จ เราก็ออกมาเดินเล่นในตัวเมืองนะคะ จุดมุ่งหมายวันนี้คือแนนอยากไปดูซาร่าค่ะ แบรนด์ของสเปนเลย มาเจอร้านนี้ค่ะ เขาขายปาเก็ตศูนย์รวมขนมปัง ก็คืออาหารเช้าอาหารเที่ยงของเขานั่นเอง แนนได้ชาร้อนค่ะ แล้วก็โดนัทหนึ่งชิ้น คุณเขาก็ได้ปาเก็ตข้างในก็จะเป็นหมูสไลด์บางๆ เสร็จแล้วก็เดินต่อมาถึงแล้วซาร่า แต่แนนได้ตัวนี้ตัวเดียวค่ะ ไม่ได้อะไรเลยยังไม่ถูกใจ
ที่นี่มีหลายตรอกซอกซอยให้เดินมากๆเลยค่ะ
แต่ก็มีหลายร้านที่เขาไม่เปิด หรือว่าแนนมาติดช่วงเที่ยงก็ไม่รู้นะคะน้ำส้มคั้นสดๆ
เห็น
ร้านนี้ก็แวะซะหน่อยนั่งพักไปด้วยเลย เนี่ยค่ะ ร้านน่ารักมาก ได้น้ำส้มหนึ่งแก้วค่ะ ดื่มน้ำส้มเสร็จสรรพเดินต่อไม่ถึง 20 ก้าวค่ะทุกคน หัวมุมเป็นร้านนี่ค่ะ ไอศครีม มองหามาหลายวันแล้วรสชาติกาแฟเนี่ยเพิ่งมาได้ที่นี่ค่ะ ได้น้ำตาลเพิ่มก็มีแรงเดินต่อค่ะ มาเจอตรงนี้เป็นเหมือนสแควร์ค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีร้านค้า นักท่องเที่ยวก็มานั่งดื่มมานั่งทานอาหารค่ะ นี่คือร้านแบรนด์เนมนะคะทุกคน ที่วางกับผ้าแบกระดินแบบนั้นก็คือพร้อมที่จะรวบค่ะ ตำรวจมาก็คือพี่เขาก็รวบได้เลย เรียกว่าได้เสียวทั้งคนซื้อทั้งคนขายค่ะ เห็นไหมคะที่เหมือนหุ่นปั้นตรงนี้ค่ะ สีน้ำตาลนั่นคือคนจริงนะคะทุกคน ใครอยากทิปใครอยากให้ตังก็ให้ค่ะ ทุกคนดูว่ากว้างแค่ไหนค่ะ เดินมาตรงนี้จะเป็นงานศิลปะค่ะ นักท่องเที่ยวพอสายมาก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ นี่คือขาหมูสไลด์นะคะ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ เป็นของขึ้นชื่อที่เกาะมายอร์กาค่ะที่สเปน
ตอนนี้เรามาอยู่ด้านหน้าตลาดอาหารทะเลแล้วค่ะทุกคน ใหญ่มากนะที่ตรงนี้
พอเข้ามาว้าย <laughs> ตลาดวายแล้วค่ะ จริงๆตรงนี้จะต้องเป็นอาหารทะเลสดๆเยอะมากเลยค่ะ แล้วโซนด้านข้างก็จะขายทาปัสค่ะ เป็นของทอดจานเล็กๆ แล้วก็เป็นบาร์ให้นั่งทานหันหน้าเข้าร้านค่ะทุกคน จะเห็นแม่ค้าที่ตักอาหารไปให้แต่ละโต๊ะคือมีเสน่ห์มากค่ะ วันนี้เราได้คนละดื่มแล้วก็ปลาทอดพริกทอดค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยหิวมาก นี่ก็คือเยอะแล้วนะคะ อร่อยค่ะ นั่งทานไปดูเขาทำอาหารไป คนทอดก็คือทอดแล้วทอดอีกไม่ได้หยุดเลยค่ะ เพราะมีหลายอย่าง
ไม่ใช่ว่าแค่ร้านเดียวนะคะ จะมีอีกหลายร้านอยู่ข้างๆค่ะ แต่ตอนนี้ก็ของเริ่มน้อยแล้วค่ะทุกคน เขาใกล้จะปิดร้านกันแล้ว
แนนมาถึงบ่าย 2กว่าๆใกล้จะบ่าย 3แล้วค่ะ เขาเปิดตั้งแต่เช้าเลยนะคะ น่าจะปิดบ่าย 3บ่าย 4โมงนี่แหละ อีกโซนนี้ก็จะขายเป็นพวกของฝากแบบนี้ค่ะ พวกเนื้อแล้วก็ผลไม้ เดี๋ยวพรุ่งนี้แนนพามาดูใหม่นะคะ วันนี้ก็ปิดไฟไล่แล้วค่ะ